สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวรีพิชิตโชคนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ฝ่ายยุทธศาสตร์องค์กรและทรัพยากรบุคคลค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดในตั้งแต่ต้องเรียกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยค่ะ ต้องเป็นที่ทุกคนทราบว่ามันเป็นสถานการณ์โรคระบาดที่ระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนคนไข้ในประเทศเราก็มีจำนวนสูงมาก โรงพยาบาลจุฬาเองในฐานะที่เป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ก็มีบทบาทมากในการที่จะต้องช่วยกันดูแลคนไข้ เราพบว่าคนไข้ที่มีความรุนแรงในระดับแดงหรือว่าเหลืองแก่เนี่ยก็มีจำนวนมากนะคะ ในช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาเราพบว่ามีคนไข้ที่เราต้องดูแลอยู่ประมาณถึง เก้าร้อย คนต่อวัน นั่นถือว่าเป็นภาระงานที่หนักมากในการที่จะต้องเอ่อดูแลคนไข้ให้สามารถที่จะเรียกว่าหายแล้วก็กลับไปที่บ้านได้ งั้นโจทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลจุฬาก็คือการที่จะช่วยในการดูแลรักษาคนไข้กลุ่มนี้นะคะ โดยคนที่ความรุนแรงมากๆ งั้นปัญหาของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลคนไข้ที่เป็นโควิด แล้วยังมีปัญหาเรื่องที่เราจะต้องดูแลคนไข้นอนโควิดอีก ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักที่เราจะต้องคอยที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ในช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปว่าทำยังไงให้คนไข้ได้รับการดูแลที่ปลอดภัย แล้วก็หายได้อย่างต้องเรียกว่าดีที่สุดตามความศักยภาพของโรงพยาบาลค่ะ ตอนที่มีการระบาดในช่วงแรกๆเนี่ยปัญหาของประเทศไทยก็คือเรื่องของวัคซีนยังเข้ามาไม่ถึง แล้วช่วงที่มีวัคซีนเริ่มเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้ข่าวทุกท่านก็คงทราบว่ามีวัคซีนที่เริ่มทยอยเข้ามา บทบาทของโรงพยาบาลจุฬาก็ต้องเราก็เตรียมการที่จะปรับเปลี่ยนให้มันเรียกว่าสอดคล้องกับนโยบายของประเทศ แล้วก็ช่วยทำให้ลดการระบาดของโรคนี้ให้เร็วที่สุด งั้นสิ่งที่จุฬามองก็คือว่าต้องไปช่วยดำเนินการเรื่องของการจัดการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้เร็วที่สุด เพราะเราเชื่อว่าถ้าคนไข้หรือประชาชนได้รับวัคซีนเนี่ยโอกาสในการที่จะเป็นโรคแล้วรุนแรงเนี่ยจะลดน้อยลง งั้นภาระในการดูแลคนไข้หนักก็จะลดลงทันที ต้องเรียนว่าปัญหาของโรงพยาบาลเองก็มีปัญหาในเรื่องของทรัพยากรบุคคล แล้วก็รีซอสต่างๆที่เราจะต้องแบ่งกำลังในการที่จะจัดการหรือว่าวางแผนในการจัดศูนย์ฉีดต่างๆ เราได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ จากหอการค้าไทย จากของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ไทยเบฟ เกิดเป็นศูนย์วัคซีนที่ต้องเรียกว่าจัดตั้งที่สามย่านมิตรทาวน์ ซึ่งเราเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ต้นปีนะคะ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของโรงพยาบาลจุฬาที่เราลุกออกไปต้องเรียกว่าจัดการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลจุฬาไปจัดตั้งในหน่วยงาน หรือว่าศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์โดยความร่วมมือจากองค์กรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เกิดการกระจายวัคซีนให้เร็วที่สุด เพราะอย่างที่โจทย์ที่บอกเลยที่เราเชื่อว่าถ้าเราฉีดวัคซีนได้เร็วให้กับประชาชนได้รับเร็วที่สุดนั้น สถานการณ์โรคระบาดนี้ก็จะค่อยๆลดความรุนแรงลง ต้องเรียนว่าการที่เราออกไปจัดการฉีดวัคซีนนอกสถานที่เนี่ยก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนว่ามันมีกระบวนการต่างๆ ในการที่จะต้องบริหารจัดการเรื่องวัคซีนที่ได้มา อย่างต้องเรียกว่ามีระบบที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียน เรื่องของการวางแผน โฟลว์ ของการฉีดวัคซีนนะคะ ที่ผ่านมาจริงๆในในโรงพยาบาลจุฬาเอง หรือในประเทศไทยเอง หรือทั่วโลกเองเนี่ย ก็มีการฉีดวัคซีนกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เผอิญอันนี้มันเป็นวัคซีนใหม่ ฉะนั้นการฉีดภาวะของวัคซีนที่เรียกว่ามามีความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ย โดยที่ขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่ง งั้นการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่เรียนก็คือการลงทะเบียน คนไข้ที่จะเข้ามาประชาชนที่จะเข้ามารับการฉีด การจัดโฟลว์การให้บริการว่าจะต้องมีการเช็คตรวจสอบข้อมูลความถูกต้อง เรื่องทางการลงว่าเขาฉีดวัคซีนล็อตไหน number ไหน รวมถึงการเมื่อฉีดแล้วเนี่ยวัคซีนก็จะต้องถูกบันทึก record ในข้อมูลของประเทศเพื่อจะได้รู้ว่าโอเคนะเขาได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว เพราะเราก็ทราบว่าอีกหน่อยมันก็จะต้องมีการใช้ข้อมูลวัคซีนนี่แหละสำหรับเป็นใบเบิกทางในการเดินทางไปในที่ส่วนต่างๆของทั่วโลก เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ต้องถูกเก็บไว้อย่างสำคัญ อันนั้นคือฝั่งที่ที่เรื่องของ โฟลว์ ของการให้บริการ ขณะเดียวกันในขั้นตอนของการฉีดเองนะคะ ก็ต้องมีการเตรียมการ เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นวัคซีนใหม่นะคะ การอนุมัติก็มีเรื่องของภาวะที่เรื่องว่าใช้ความจำเป็นอย่างพัฒนาอย่างเร่งด่วนเนี่ยงั้นมันในทางการแพทย์เองเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉีดแล้วมีภาวะแทรกซ้อนอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นในการขั้นตอนการฉีดเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินขึ้น ถ้าคนไข้มีปัญหาต่างๆ เราก็ต้องมีระบบในการที่จะรองรับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะคะ ประชาชนในยุคแรกๆ เราก็จะพบว่าคนไข้ยังไม่ค่อยอยากจะฉีดเท่าไหร่ เพราะมีความที่กังวล มีความไม่มั่นใจ งั้นในช่วงหลังๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือสื่อสารทำความเข้าใจนะคะ ให้กับประชาชนนะคะ คราวนี้ในขั้นตอนของการเตรียมการอย่างที่บอกมันมีขั้นตอนตั้งแต่ข้อมูลเรื่องของระบบ ไอ ที เรื่องของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง โชคดีที่เราไม่ได้ทำงานคนเดียว ถ้าโรงพยาบาลจุฬาทำงานคนเดียวเองเนี่ยมันคงจะยากมากในการที่จะทำให้เกิดเซตต้องเรียกว่าศูนย์วัคซีนที่นอกโรงพยาบาลจุฬาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมก็คือว่าเราได้ร่วมมือกับไทยเบฟ แล้วก็ศูนย์สามย่านมิตรทาวน์นะคะ ในการที่จะจัดคนบุคลากร คนที่ต้องมาใช้เนี่ยก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็น non medical คือคนที่ไม่ได้ดูเรื่องของคนไข้ กับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่เป็น medical นะคะ กลุ่มที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ งั้นงานที่เราตกลงกับทีมก็คือว่าเอ่อเนื่องจากว่าโรงพยาบาลจุฬามีความถนัดในเรื่องของการดูแลคนไข้ เพราะฉะนั้นงานที่ไม่ใช่คนไข้เนี่ยฝากให้ทางศูนย์หรือทางไทยเบฟเนี่ยช่วยบริหารจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ใช้บุคลากรเยอะมาก ก็คือต้องเรียกว่าต้องมีอาสาสมัครนะคะ เท่าที่จำนวนที่ทราบก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะคะ ที่เข้ามาช่วยในการเป็น volunteer ในการที่จะช่วยบริหารจัดการในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดยา งั้นในส่วนของโรงพยาบาลเองส่งส่วนไหนก็คือดูแลในส่วนที่เป็นแพทย์พยาบาล นะคะ ก็คือ part ที่เป็น medical ทั้งหลาย การเตรียมวัคซีน การฉีดวัคซีน แล้วก็การดูแลกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน เราก็ต้องจัดคนไปนะคะในแต่ละวันก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนในแต่ละวัน ซึ่งจริงๆก็ถามว่าจำนวน บุคลากรที่ใช้เนี่ยก็เยอะพอสมควรในการที่จะรองรับการเป็นศูนย์ฉีดได้นะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าเรื่องเรื่องโควิดเนี่ยค่ะเอ่อมันก็มีผลกระทบต่อต้องเรียกว่าทุกคนในโลกนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเราอย่างมากในทุกๆเรื่องนะคะ งานบางอย่างเกิด disruption ทันที หรือบางอย่างก็เกิดการเป็น innovation หรือว่านวัตกรรมงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นมากมาย ถามว่าหลังจากนี้เราจะทำอย่างไรนะคะ โควิดคงอยู่กับเราอีกระยะหนึ่งนะคะ งั้นตอนนี้ก็คือเอ่อการที่เราจะต้อง ฉีดวัคซีนให้ครบให้เร็วที่สุดตามเป้าหมายนะคะ แต่ขณะเดียวกันอย่างที่เรียนก็คือว่าวัคซีนเนี่ยมันเป็นป้องกันการที่ติดแล้วอาการรุนแรง <laughs> นะคะ ไม่ได้ป้องกันการติด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นโรคได้ แต่ว่าความรุนแรงมันจะน้อยลงนะคะ มีบางคนก็บอกว่าใช้คำว่าการการตายแต่ไม่การติดนะคะ แต่ว่าเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยยังคงต้องอาศัยเขาเรียกว่าการป้องกันส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการสวมมาสก์ล้างมือนะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อสุขอนามัยของส่วนบุคคลเนี่ยมีความจำเป็นมากในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตนะคะ การปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจากโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ในมุมนึงนอกจากว่าโอเคการปรับตัวเข้ากับโรคที่ที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเป็นโรคอุบัติใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วอย่างโรงพยาบาลจุฬาเองเราก็พบว่าในอนาคตโรคอุบัติใหม่มันจะเกิดขึ้น เสมอนะคะ หมดหมดจากไวรัสตัวนี้มันก็จะมีไวรัสตัวอื่นๆนะคะ อันนั้นก็คือมุมที่เราต้องต้องเตรียมรับความท้าทายหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต งั้นพวกเราทุกคนก็ต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันในความความที่เกิดภาวะนี้ก็ตามเนี่ย กลับมันก็จะมีความต้องเรียกว่าความสวยงามบางอย่างในวิกฤตที่เกิดขึ้น เช่น ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่เคยคิดว่าเราต้องไปร่วมมือกับเอกชนในการที่จะทำโครงการต่างๆนะคะ แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าในสิ่งที่เราได้เกิดภาวะวิกฤตเนี่ยก็เกิดความร่วมมือกับเอกชน หรือกับหน่วยงานอื่นๆในภาครัฐเนี่ยได้อย่างดีเลย เพราะว่าเพราะเราทุกคนน่ะเห็นเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะทำให้ บุคลากรในประเทศประชาชนในประเทศเนี่ยหายแล้วก็มีความปลอดภัยแข็งแรงได้รับอย่างเช่นเรื่องของวัคซีนเนี่ยค่ะได้รับวัคซีนที่ได้ครบได้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นทุกคนมีเป้าเดียวกันก็มาร่วมมือกันในการที่จะทำงานบางอย่างซึ่งถ้าโดยปกติมันอาจจะไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่อันนี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นต้องเรียกว่าอย่างที่เราร่วมมือกับศูนย์ที่สามย่านมิตรทาวน์เนี่ย จะเกิดภายในระยะเวลาอาจจะแค่ สองสาม วันเท่านั้นเองที่เรา setting ระบบแล้วก็เกิดความร่วมมือได้ซึ่งอันนี้ค่ะมันจะสร้างความต้องเรียกว่าสร้างความยั่งยืนในอนาคตและอาจจะพลิกโฉมของการ ดำเนินงานในฝั่งของ healthcare ของโรงพยาบาลว่าอีกหน่อยอนาคตมันน่าจะมีความร่วมมือหลายๆอย่างกับภาคเอกชนหรือส่วนอื่นๆที่อยู่นอกโรงพยาบาลได้มากขึ้นแล้วก็เป็นโอกาสที่จะใช้โอกาสเนี่ยค่ะในการที่จะปรับเปลี่ยนงานต่างๆในอนาคตมากขึ้นก็ต้องบอกว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยค่ะโรงพยาบาลจุฬาเองเนี่ยซึ่งถือว่าอยู่ในฐานะที่ต้องรับผิดชอบในการดูแลสุขภาพของประชาชนนะคะเราก็ต้องขอบคุณทางทีมงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นหอการค้ากทมแล้วก็รวมถึงไทยเบฟร่วมมือกันจัดทำศูนย์ฉีดวัคซีนที่สามย่านมิตรทาวน์ซึ่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วประมาณ ห้า เดือนฉีดคนไข้ไปแล้วเนี่ยประมาณแสนคนนะคะต้องถือว่าเป็นความร่วมมือที่น่าชื่นชมแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่สามารถที่จะ สร้างความร่วมมือแบบ ที่เรียกว่าช่วยนำพา ให้เรียกว่าวิกฤตต่างๆเนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้ก็ต้องขอบคุณจริงๆกับทุกๆทีมที่ร่วมมือกันค่ะเราก็คิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ เรียกว่าร่วมมือกันในอนาคตที่จะเกิดการสนับสนุนการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการดูแลประชาชนในเรื่องของสุขภาพอนามัยต่างๆให้เกิดความยั่งยืนของประเทศต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ